ความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟ ความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟ
อาหารก็มีอยู่แล้ว ชีวิตจริงและเรื่องจริง คือกินข้าวแต่เช้าก็หิวจริงค่ะหิวจริง
กี่นาทีแล้ว ยาวอีกแล้วขอบคุณสำหรับการสนับสนุนคลิปรายการมาโดยตลอดนะคะคลิปนี้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องสงกรานต์กระพะ ตื่นเช้าคือหิวเช้า หาข้าวหาปลาให้พ่อบ้านกิน อืม ก็ดูแล บ้านช่องห้องหับ ให้มัน ในการตักแต่เนื้อฟักมา ไม่เอาไก่ เพราะว่าไม่กินไก่ กินเต้น อาหารก็มีอยู่แล้ว อาหารก็มีอยู่แล้ว กินข้าวอิ่มก็จะไปส่งร้านสิคะ ไปส่งร้านโรงเรียนอิ่มท้องอิ่มไส้กลับมาก็ ลูกหลานยังไม่ตื่นเลยย่าตื่นขึ้นมาหิวแล้ว
เขาบอกความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟ ความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟจานไม่มีใครกินข้าวสวยเขากินแต่ข้าวเหนียวยายตาลก็ไปอุ่นสิ
ไม่รู้เป็นไรหิว อาหารก็มีอยู่แล้ว
อันไม่มีใครกินข้าวสวยเขากินแต่ข้าวเหนียวยายตาลก็ไปอุ่นสิ
ไม่รู้เป็นไรหิว
กี่นาทีแล้วอืม
ยาวอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนคลิปรายการมาโดยตลอดนะคะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวอิ่มก็จะไปส่งร้านสิคะ ไปส่งร้านโรงเรียน อิ่มท้องอิ่มไส้กลับมาก็ หาข้าวหาปลาให้พ่อบ้านกิน อืม ก็ดูแล บ้านช่องห้องหับ ให้มัน
ไม่ใช่คอนเทนต์นะอีการหิวจริงๆหิวคือจัดค่ะ ตื่นเช้าหิวเช้าน้ำพริกน้ำพริกปลาทูตำไว้เมื่อวาน นะ
หิวจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์ นี่คือเราหิว ผักเนี่ย น้ำ <laughs> รดน้ำหนักกว่าเนื้ออีกเนาะ ว่า
ไม่ใช่คอนเทนต์นะอีการหิวจริงๆหิวคือจัดค่ะ ตื่นเช้าหิวเช้าน้ำพริกน้ำพริกปลาทูตำไว้เมื่อวาน นะ
หิวจะรออะไรอ่ะ หิวก็ต้องกิน
ก็เลยต้องกินข้าว จัดไปหน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรง เขาบอกว่าฟันไม่ต้องแปรงหรอกกินเข้าไปมีวิตามิน A ถึง Z <laughs> กินไปเลย ข้าวก็หุงไว้อันนี้มันเป็นข้าวไปอุ่นหุงเยอะเมื่อวาน
อาหารก็มีอยู่แล้ว คอนเทนต์รอบตัว หิวก็กินกินก็ลงคลิปแค่นั้นเอง ไม่ยาก อืม
อันไม่มีใครกินข้าวสวยเขากินแต่ข้าวเหนียวในการก็ไปอุ่นสิ
อืม อืม ไม่รู้เป็นไรหิว มีต้มจืดฟักไว้นะเมื่อวาน อุ่นร้อนๆสดคล่องคอดี อืม ลูกหลานยังไม่ตื่นเลยย่าตื่นขึ้นมาหิวแล้ว
เขาบอกกินกาแฟเข้าไปแล้วแสบท้องหิวสิคะหิวก็จัดเลยไม่ต้องรอ ไข่ต้มหนึ่งฟองเนาะ หิวไม่ต้องรออันนี้ไม่
คอนเทนต์รอบตัว หิวก็กินกินก็ลงคลิปแค่นั้นเอง ไม่ยาก อืม คอนเทนต์รอบตัว หิวก็กินกินก็ลงคลิปแค่นั้นเอง ไม่ยาก อืมหาข้าวหาปลาให้พ่อบ้านกิน อืม ก็ดูแล บ้านช่องห้องหับ ให้มัน กินข้าวอิ่มก็จะไปส่งร้านสิคะ ไปส่งร้านโรงเรียนอิ่มท้องอิ่มไส้กลับมาก็
ข้าวได้เลยเนี่ยยังเหลือยังเหลือเยอะอยู่เลยนี่เห็นไหม มันหิวข้าวก่อน
คอนเทนต์รอบตัว หิวก็กินกินก็ลงคลิปแค่นั้นเอง ไม่ยาก อืม
ก็เลยต้องกินข้าว จัดไปหน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรง เขาบอกว่าฟันไม่ต้องแปรงหรอกกินเข้าไปมีวิตามินฟันไม่มีใครกินข้าวสวยเขากินแต่ข้าวเหนียวในการก็ไปอุ่นสิ
อืม อืม ไม่รู้เป็นไรหิว
ความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟ
หิวหิวจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์ นี่คือเราหิว ผักเนี่ย น้ำพริกปลาทูก็เผ็ดเผ็ด กินเช้าก็อิ่มเช้า กินสายก็อิ่มสาย อาหารก็มีอยู่แล้ว
ก็เลยต้องกินข้าว จัดไปหน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรง เขาบอกว่าฟันไม่ต้องแปรงหรอกกินเข้าไปมีวิตามิน
มีต้มจืดฟักไว้นะเมื่อวาน อุ่นร้อนๆสดคล่องคอเลย อืม น้ำ <laughs> รดน้ำหนักกว่าเนื้ออีกเนาะ ว่าไปจริงและเรื่องจริง คือกินข้าวแต่เช้าก็หิวจริงค่ะหิวจริง น้ำ <laughs> รดน้ำหนักกว่าเนื้ออีกเนาะ ว่าไป อาหารก็มีอยู่แล้ว
ความหิวไม่ปราณีใครนะคะ จัดเลยค่ะ กินกาแฟเข้าไปไม่หมดแก้วเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยยายตาลกินกาแฟ
หาข้าวหาปลาให้พ่อบ้านกิน อืม ก็ดูแล บ้านช่องห้องหับ ให้มัน
กินกาแฟเข้าไปแล้วแสบท้องหิวสิคะหิวก็จัดเลยไม่ต้องรอ ไข่ต้มหนึ่งฟองเนาะ หิวไม่ต้องรออันนี้ไม่สะอาดสะอ้าน <laughs> ชีวิตแม่บ้านอย่างยายการ ทุกอย่างไม่ใช่คอนเทนต์นะที่การทำลงไป มีแต่ชีวิตจริงและเรื่องจริง
คือกินข้าวแต่เช้าก็หิวจริงค่ะหิวจริง ลูกหลานยังไม่ตื่นเลยย่าตื่นขึ้นมาหิวแล้ว
เขาบอก
หิวจะรออะไรอ่ะ หิวก็ต้องกิน ลูกหลานยังไม่ตื่นเลยย่าตื่นขึ้นมาหิวแล้ว
เขาบอก
มีต้มจืดฟักไว้นะเมื่อวาน อุ่นร้อนๆสดคล่องคอดี อืม
สวัสดีค่ะ พบเจอกับช่องสงกรานต์ฉพะ ตื่นเช้าคือหิวเช้า
หิวมากมาย อาหารก็มีอยู่แล้ว